ครับ วันนี้มาติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ที่รังสิตนครนายกคลอง 13 นะครับ เป็นสนามกอล์ฟคันทรีสปอร์ตแลนด์นะครับฮะรุ่นนี้เป็นรุ่น 4 ใบพัดนะครับ มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ในตัว เครื่องกังหันตีน้ำนะครับ เป็นรุ่น 4 ใบพัดยกสูงนะครับ ตีตามแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับ แดดไม่ค่อยมี เนื่องจากพายุเข้านะครับ แต่ก็นี่ครับแดดไม่แรงก็ถือว่าตีแรงใช้ได้อยู่เลยนะครับ เพราะว่าความแรงของการตีนะครับ ขึ้นอยู่กับแสงอาทิตย์นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับเมืองไทยแสงเยอะอยู่แล้วนะครับ แสงแดดเยอะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ตีให้ดูนะครับ เพราะว่าเจ้าของ สนามกอล์ฟ เจตนาก็คือเอามาเทสทดสอบอยู่ที่นี่ก่อนที่จะให้นำไปติดตั้งที่เชียงราย นะครับ สนามกอล์ฟเชียงรายอีกรอบหนึ่งเรายินดีให้บริการอยู่แล้วนะครับ รับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ ยินดีให้บริการ ที่ไหนเราก็ไปนะครับ ยินดีให้บริการนะครับกังหันตีน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ค่าไฟ0 บาท รับติดตั้งทั่วประเทศนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ